สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ ขอต้
ะ
ะ
อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีเราทั้ง 3 คนนะฮะวันนี้เรามีข่าวสารเยอะแยะมากมายมาอัปเดตคุณผู้ชมนะครับและช่วงที่
ค่ะ
2 ของรายการห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะตรงนี้เลยฮะ
นี
นี่เรามีร้านเด็ดร้านดังที่จะไปออกรายการแจ๋ว
่
แซ่บ เฟอร์ของเราในวันพรุ่งนี้ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะมาแนะนำกันด้วย
ค่ะ
เราเริ่มข่าวแรกเลยครับ
ค่ะ
ค่ะข่าวแรกนะคะวันนี้ค่ะวันที่ 4 มีนาคมนะคะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ
ครับ สำคัญยังไงว่ามา
เป็นวันอ้วนโลกค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหครับ
เอ๊ะทำไมดิฉันได้อ่านข่าวนี้นะคะวันอ้วนโลกนะคะหรือ World Obesity Day ค่ะเกิดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักให้เข้าใจเกี่ยวกับอันตรายจากโรคอ้วนนั่นเองนะคะและส่งเสริมให้เกิดการป้องกันและการรักษารวมถึงกระตุ้นให้ผู้คนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะซึ่งจริงๆโรคอ้วนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยเงียบทางสุขภาพนะคะข้อมูลจากสมาพันธ์โรคอ้วนโลกระบุว่ามีประชากรผู้ใหญ่ทั่วโลกกว่า 988 ล้านคนกำลังมีปัญหานี้ค่ะขณะที่ในไทยพบว่าผู้หญิงไทยร้อยละ 46.4 และผู้ชายไทยร้อยละ 37.8 นะคะมีภาวะอ้วนหรือว่ามีค่า BMI ตั้งแต่ 25 ขึ้นไปค่ะโดยผู้ชายไทยร้อยละ 27.7 นะคะและร้อยละ 50.4 ในหญิงไทยมีภาวะอ้วนลงพุงค่ะก็คือมีรอบเอวตั้งแต่ 32 นิ้วขึ้นไปสำหรับผู้หญิงและมีรอบเอวตั้งแต่ 36 นิ้วขึ้นไปสำหรับผู้ชายนอกจากนี้ยังพบว่าผู้หญิงในกรุงเทพมหานครมีความชุกของภาวะโรคอ้วนลงพุงสูงสุดนะคะและที่น่าตกใจก็คือโรคอ้วนเนี่ยเป็นโรคที่ถูกวินิจฉัยและเข้ารับการรักษาน้อยมาก
ค่ะ
ใช่
หลายคนมองว่ามันดูเป็นเรื่องปกติเนาะ
ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
ก็แค่อ้วนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ระยะยาวนี่โรคภัยไข้เจ็บเยอะมากเลยนะฮะ
จริง
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะไหนจะน้ำหนักตัวอีกอะไรต่างๆมากมายคุณผู้ชมครับส่วนข่าวนี้นะฮะเรามาเตือนสายเสี่ยงโชคกันหน่อยนะครับตอนนี้รัฐบาลเขาออกมาประกาศแล้วนะครับว่าการซื้อสลากผ่านตู้อัตโนมัติถือว่าผิดกฎหมายนะครับ รัฐบาลโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแจ้งเตือนประชาชนนะฮะให้ระมัดระวังการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านตู้จำหน่ายสลากอัตโนมัตินะครับว่าอาจเข้าข่ายการเล่นการพนันหรือสนับสนุนให้มีการเล่นการพนันได้โดยแพลตฟอร์มผ่านตู้จำหน่ายสลากกินแบ่งอัตโนมัตินะครับ มีลักษณะเข้าข่ายการกระทำผิดตามพรบการพนันพ.ศ. 2478 และพรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 ครับ พร้อมขอแจ้งเตือนนะฮะแก่ผู้ที่มีการลงทุนซื้อเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะครับหากพบว่ามีการจำหน่ายสลากในรูปแบบดังกล่าวขอให้หลีกเลี่ยงเพราะอาจเข้าข่ายนะฮะเป็นผู้จัดหาให้มีการเล่นการพนันได้เช่นเดียวกันกับเจ้าของที่นะฮะที่เปิดให้มีการวางตู้นะฮะ ทำให้เข้าถึงการสนับสนุนการเล่นการพนันได้นะก็มีความผิดเหมือนกัน
ค่ะ
อีกทั้งผู้ที่ซื้อสลากผ่านตู้นะฮะก็ยังมีความเสี่ยงที่จะไม่ได้เงินด้วยนะฮะหากถูกรางวัลขึ้นมารวมถึงว่าอาจจะเข้าข่ายการเล่นพนันโดยไม่รู้ตัวดังนั้นสายเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับขอให้เลือกซื้อสลากดิจิตอลนะครับผ่านทางแอปเป่าตังเท่านั้นครับ
มากันที่ภาคการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ล่าสุดประเทศไทยของเรานะคะ ติดอันดับ 5 อันดับที่มีคนมาเที่ยวและมักมาเที่ยวคนเดียวมากที่สุดค่ะ
อ่ะ
แพลตฟอร์มการบริการการนำเที่ยวแบบส่วนตัวสุดหรู Kensington นะคะ เปิดเผยข้อมูลประเทศไทยติดอันดับ 5 ของโลกในปี 2025 ที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวแบบฉายเดี่ยว คนเดียวมากที่สุดค่ะ ซึ่งการติดอันดับในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมของประเทศไทย ในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติทุกกลุ่มค่ะ ทั้งแบบครอบครัวเพื่อนคู่รัก หรือการเดินทางคนเดียวค่ะ โดยเฉพาะการเที่ยวคนเดียวนะคะที่เติบโตขึ้นและได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่เหตุผลนะคะที่ประเทศไทยติดอยู่ในอันดับ 5 นักท่องเที่ยวที่มาเองเนี่ยนะคะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยปลอดภัยค่ะ
ครับ
มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีความสะดวกสบายในการเดินทาง รวมถึงมีเสน่ห์ในแง่ของอาหารการกิน วิถีชีวิต และก็การต้อนรับที่อบอุ่นนั่นเองค่ะ
ครับ
มาต่อกันที่เรื่องราวของภาพยนตร์กันบ้างค่ะ กับธี่หยด
อืม
3พี่ยักษ์นะคะ หรือว่าณเดชน์ คุกิมิยะ
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะดุเด็ดเผ็ดมันดุเดือดกว่าภาคก่อนๆถึงขั้นเจ้าตัวเนี่ยเอากลับไปนอนฝันเลยล่ะค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ M Studio และช่อง 3 นำโดยคุณสุรเชษฐ์อัศวะเรืองอนันต์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Studio และคุณเทรซี่แอนมาริโนนผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มบมจ BEC World พร้อมด้วยคุณแป๊บนริศผู้กำกับภาพยนตร์และโปรดิวเซอร์ธี่หยด 3 นะคะ ได้จัดงาน Synergy Night ค่ะ เพื่อขอบคุณสื่อและพันธมิตร โดยมีนักแสดงจากภาพยนตร์ธี่หยดอย่างณเดชน์จูเนียร์เฟรนเดนิส มิม นีน่า ท็อป และแฟรงค์มาด้วยนะคะโดยธี่หยด 3 เนี่ยจะเป็นภาค spin-off ต่อจากธี่หยดอย่างสมิงเขาขวางค่ะ ซึ่งเตรียมเปิดกล้องในเดือนตุลาคมนี้ และพร้อมเข้าฉายในปีหน้านะคะ สร้างจากบทประพันธ์ของคุณกิตกฤตานนท์และได้อาจารย์ก๊อฟสรรัตน์จิระบวรวิสุทธ์ค่ะที่มารับหน้าที่เขียนบทเช่นเดิมณเดชน์บอกว่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นดุเดือดมากถึงขั้นเขาเก็บไปนอนฝันเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญเจ้าตัวบอกว่าภาคนี้จะเสิร์ฟซิกแพคแน่นกว่าเดิม
อืม
เฮ้ย
ด้วย และไม่ได้คาดหวังรายได้ขอแค่คนสนุก happy ก็พอแล้วไปฟังเสียงณเดชน์กันหน่อยค่ะ
ด้วยตัวเรื่องของธี่หยดเนี่ยครับคือสนุกอยู่แล้วแล้วคนดูก็มีฐานแฟนคลับเยอะมากๆมันเลยทำให้ธี่หยดประสบความสำเร็จไปโดยที่เราแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ยผมว่าองค์ประกอบพวกนี้มันเลยทำให้ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยครับนักแสดงทุกคนอยากจะทำงานทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยเรื่องรายได้หรือว่าผลตอบรับอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องสุดท้ายที่สุดสำหรับพวกเรานักแสดงครับเราก็เลยพอมาภาค3เราเลยต้อง ตั้งใจเตรียมตัวรับไว้ว่าถ้าสมมติว่าโอเคต่อให้เรื่องมันดีแต่ว่ารายได้มันอาจจะไม่ได้เท่าเดิมหรือว่าไม่ได้มากไปกว่าเดิมเราก็คงรู้สึกว่า มันก็ดีแล้วที่แบบเรายังมีโอกาสได้ทำงานธี่หยด3ต่ออะไรเงี้ย
แล้วมันจะมีภาคแยกของเรา
มีภาคแยกอันนี้จริงๆเป็นภาค spin-off ภาคใช่ครับภาคแยกเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่พี่ยักษ์จะมาเจอเรื่องราวของผีชุดดำที่บ้านเนี่ยครับก็เป็น เรียกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยักษ์กับจ่าประพันธ์แล้วก็ความรักของพี่ยักษ์
แม่
รอติดตามเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนนะฮะภาค3รับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันเดือดกว่าเดิมแน่นอนคุณผู้ชมครับเหมือนที่เราบอกกันไว้นะว่าเบรกหน้านะฮะเราจะมีการแนะนำร้านจากรายการแจ๋วแซ่บเฟอร์ไม่ใช่แค่นั้นภรรยาผมคุณวดีก็จะมาร่วมพูดคุยด้วยนะฮะแต่ก่อนจะไปขอฝากศิลปินหนุ่มมากความสามารถคนนี้ไว้หน่อยครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าน้องเก่งมากๆนะครับเพราะเขาทั้งเขียนเพลงเองร้องเองและที่สำคัญนะครับเสียงนุ่มเป็นเอกลักษณ์มากๆกับหนุ่มคนนี้ครับหนุ่มที่มีชื่อว่าชาคริตนะครับล่าสุดเขามีเพลงใหม่นะฮะเป็นซิงเกิลลำดับที่3ที่พูดถึงความรักเหนือกาลเวลาถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ก็มอบความรักความปรารถนาดีให้กันได้กับเพลงที่มีชื่อว่าเมื่อวันนั้นมาถึงนะครับเราจะทิ้งท้ายเบรกนี้กับเพลงนี้นะฮะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาบุกร้านที่มาในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์กันครับ
กล้ำกลืนแสงใดไม่ได้ส่องถึง หลับตาแล้วสัมผัสสิ่งนั้นที่อยู่ข้างใน เธอจะเห็นฉันยังอยู่ตรงนั้นไม่เคยไปไหน และไม่นานเมื่อเวลาโชคชะตาให้เราพบกันอีกครั้ง และฉันจะโอบกอดเธอให้นาน ให้นานจนกว่าท้องฟ้าจะเปลี่ยนฤดู และหมู่ดาวบนฟ้าลาไปฉันจะกุมมือเธอเอาไว้ จนช่วงเวลาหยุดจะลืมทุกสิ่งจนมีแค่เธอกับฉัน นิรันดร์เมื่อวัน
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที Black Canyon ฟ้าไทย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้น ใหม่ Isuzu D-Max
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าว3สีแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจไปว่าพิธีกรรายการเราหายไปไหนเหลือที่ฉันคนเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่มาวินเขาได้เปลี่ยนหน้าที่จากการเป็นพิธีกรเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็ยังได้ควงคู่ภรรยาคนสวยพี่ตู่ปิยวดีมาพูดคุยกันกับงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ที่กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ บอกเลยวันนี้จัดเอา 6 ร้านเด็ดที่ไม่เคยออกร้านมาก่อนมาอยู่กับเราในรายการด้วย ขอต้อนรับพี่วินพี่ตู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะไปแนะนำร้านต่างๆ
ครับ
6 ร้านในวันนี้ต้องถามถึงแบบ การจัดงานที่ผ่านมาตลอดเลยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็จริงๆ ครั้งนี้ที่จัดงานน่าจะเป็นครั้งที่
ครับ
4 แล้วเนาะ
ใช่ฮะ
ครั้งที่ 4 แล้วแต่เป็นครั้งแรกของปีนี้นะคะซึ่งที่ผ่านมาก็คือได้รับการตอบรับดีมากๆ
อืม
คนมาเดินในงานเยอะมากและที่สำคัญที่สุดคือในวันงานเราจะได้เห็นรอยยิ้มของร้านค้าทุกร้านที่ขายดีมากๆ
ค่ะ
จริงครับ
ส่งมาให้เรานะคะ
ต้องรีบไปใช่ไหมคะต้องรีบไป
ต้องรีบไปมาตั้งแต่วันแรกเลย
ต้องมา
เพราะว่าร้านค้าเรามีมากกว่า
ครับ
100 ร้านมากกว่า 500 เมนูนะคะ ดังนั้นก็คือจะแบบ ค่อยๆมาทยอยซื้อกลับ
ใช่มาเก็บให้ครบครับแล้วก็
มาทุกวันแหละเนาะ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่าของงานครั้งนี้เรามีร้านที่ไม่เคยออกที่ไหนมาหลายร้านมากเลยนะฮะ
ซึ่งที่ไม่เคยออกมาที่ไหนก็คือเหล่านี้นั่นเองใช่ไหมคะ
ตรงหน้าเรานี่เลยครับตรงหน้า
ใช่ 6 ร้าน 6
อ่ะ
เลย
ร้านค่ะ
เริ่มที่ร้านแรกเลยดีกว่าค่ะคุณพี
เริ่มร้านแรกเลยไหมฮะ
มาค่ะ
่
ร้านชื่อว่า
ชิมกันเลย
อยู่ดีกินแซบค่ะ
อยู่ดีกินแซ่บ
วันนี้เขาเอามา
ฉันไม่อ่านสคริปต์แล้วเพราะฉันจะชิม
หลายตำหลายตำอยู่นะ
ขอโทษค่ะ
อ่านให้ไหมคะ
คุณหลายตำอยู่
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โหถึงขนาด
<laughs> หลาย
ตั้งใจอ่าน
นี้
ตำอยู่
เลยนะคะ
<laughs> ตั้งใจอ่านเลย
ร้านตำตามสั่งปรุงครกต่อครกชอบไม่ชอบอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะคะลูกค้าอยากได้รสชาติแบบไหนที่ร้านก็จัดให้
ดูแซลมอน
ค่ะ
เต็มเลยค่ะ
อร่อยมากน้ำปลาร้าดีมากเลยอ่ะ
โอ้กลืนน้ำลายเหรอคะคุณกลืนน้ำลายเหรอคะ
เฮ้ยนัวมาก
ซูม
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงพี่เป็นยัง้ไง
โอ ย
แซ่บปลาร้าดี
อันนี้ตำหลวงพระบางใช่ไหมคะ
ใช่
โอ
กรอบ
นี่เขามี
้
มาก
นี่นะแซลเหมือนแบบเหลา
แซลมอน
ตำแซลมอน
รวมเหลารวม
อร่อยรวม
อ๋อเหลาทะเลรวม
ร้านนี้ก็ไม่เค ยออกร้านที่ไหนมาก่อน
นี่ที่นี่ที่แรกเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะมีตำผลไม้ตำไหลบัวแซลมอน
นี่ไง ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
อะไรคะ
อร่อยมาก
อิจฉาจังเลยอ่ะ
อร่อยจังเลยดีใจจังเลย
เพราะมีข้าวยำด้วยใช่ไหมคะเพราะมีข้าวยำด้วยนะคะร้านนี้
โอ้ข้าวยำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ย้ำกันอีกทีกับร้านอยู่ดีกินแซ่บจ้
หลากหลาย อยู่ดีกินแซ่บนะฮะ
แซ่บไหมคะ
า
แซ่บครับ
แซ่บค่ะ
แซ่บนะคะแซ่บเวอร์สม
อ่ะ
น้ำลายไหลเลย
ชื่อ
แซ่บแล้วเราไป
โอ้โห
ต่อไป
ต่อนะคะกับร้านที่2คือร้านทอดเทียมนะคะใครที่ชอบเมนูของทอดไม่ควรพลาดมี
อุ้ย
ชิมไหมคะ
กุ้งทอดแซลมอนทอดปลากระพงทอดปลาหมึกทอดตับทอดหมูสามชั้นทอดคอ
ใช่ไหมไม่รู้
เอาตับ
หมูทอดไก่ทอดเขาบอกว่าที่ขาดไม่ได้คือ
นี่
กระเทียมเจียวคุณ
เราแซงกันคนละมือเลยฟับ
กระเทียมเจียวเอ่ยเขาบอกว่าต้องกินกับพริกด้วยพริกทอด
พริ กแบบเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยนะ
เขาบอกให้กินเป็นพริกเป็นเม็ดอย่างนี้เลย
พริกทอด แบบนี้
เอาจริงเห็นอย่างนี้แล้วแบบมือสั่นเลยอยากกินพริกมากเลยอ่ะ
โอ้แล้วเขาบอกว่าลูกค้าคนไหนชอบแซ่บก็คือคุณก็เพิ่มพริกเข้าไปได้เลยนี่แล้วมีน้ำ
เนี่ยพริก
จิ้ม
เดี๋ยว เอาแล้วเอาเลยเหรอคะให้เลยเหรอ
แล้วยังไม่พอ
เอาเลยค่ะ
เอาเลย
นะคะเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นแบบราดข้าว
โอ้
บอกกินพริกเข้าไป
ซูม
โอ้ยแต่ละ
ด้วย
ค่ะลุยฮะแล้ว
มาตีเม็ด
อ่ะลองเลยฮะโอ้ คือตอนนี้ไม่ได้ทานนะแต่น้ำลาย
ไม่เขาบอกว่าให้ฉันชิมด้วยไหมหรอทำไมไม่ได้ชิมเลยอะ
อร่อย กินไหมนะลูก
ชิมได้ชิมได้แต่จะ
แซว
ของดี
บอกว่าร้านเนี้ยเขามีโปรโมชั่นเป็นแบบ
เดี๋ยวทำงานก่อน
ราดข้าว2อย่าง60 ถ้าราดข้าว3อย่าง70หรือถ้าซื้อเป็นแบบแยกเป็นกับข้าวก็ขีดละ60
โหดีจังเลย
บาทและถ้าเป็นอาหารทะเลเนี่ยก็คือ70 บาทคุณราคาดีมาก
ขีดละ 70
ราคาดีมากเลย้
โอ ยตายละ
ราคาดีมากเขาให้ดิฉันชิมได้
เอากินมาชิมเลย
และอร่อยมากด้วย
อยากกินปลาหมึก
ค่ะคุณพี่
แล้วจะบอกว่า พริกเขากรอบมากเลยอ่ะ
เขาไปทอดก่อน
อร่อย
เขาเอาไปผัดกันไง
เอาไปผัด
อ๋อไปผัดโอ้โดนเงามากพริกเงา
อร่อย
เพื่อ
มาก
อาหารทะเลก็สด
ให้หอม
มาต่อที่ร้านที่3ค่ะกับร้านแก้มใสซาลาเปานะคะทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้มีเอกลักษณ์มากเพราะว่าซาลาเปาของเขาเนี่ยจะนำไปจี่บนกระทะร้อนๆดูจี่สี
ค่ะ
นี่
สวยมากเลยดูสิเพื่อให้ซาลาเปามีกลิ่นหอมจากนั้นก็มีการทาด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็เนยสดเพิ่มความหอมมากขึ้นไปอีก
ยังอุ่นๆอยู่เลย โอ้โหดูนะฮะ นี่อันนี้ไส้อะไรอ่ะ
แป้งซาลาเปาเนี่ยจะให้ความรู้สึกทั้งกรอบและนุ่มไปพร้อมๆ
หมูแดงไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กันอ๋อน่าจะหมูแดง
หมูแดงไหมคะ อยากลองเบคอนชีสเหมือนกันไหมคุณ
อืม
อันไหนคือเบคอนชีส
ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้อง
อร่อย
ซึ่งเมนูที่จะนำมาขายในงานเนี่ยนะคะก็มีหลายอันเลยทีเดียวนะคะมีไส้อะไรบ้าง
ลอง ค่ะ
ไหนดูซิมีอะไรบ้างนะ
มีหมูสับนี่มี
หมูแดง
หมูสับเมนไทโกะหมูแดงเบคอนชีสครีม
นี่อะไรนี่ไงเบคอน
ถั่วดำ
นี่เบคอนชีส
ถั่วทองเผือกผักรวมหมั่นโถ
นี
อ่
่
นี่เบคอนชีสนี่เบคอน
าเบคอนเป็นแบบนี้
และถ้าใครไปร้านนี้นะคะมีโปรโมชั่น
ชีส
อ่า
ด้วยนะคะปกติชิ้นละ35 บาทแต่มาที่งานนะคะ3ชิ้น100
อืม
เดียว
อุ้ย3 ชิ้น 100เหรอ
อืม
ต้องซื้อเป็นกล่องแล้วแหละทั้งนั้นอ่ะ
อุ๊ยฉันได้หมูแดงฉันได้หมูแดง
เฮ้ยธรรมดากินเป็นกล่องเหมือนกัน โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
อ๋อหันหมูด้วยอ้าวนี่
อ๋อแสดงของเธอเป็นหมูสับ
อ่ะไปต่อไปต่อ
อ่ะไปต่อไปต่อ
โอ
หันห้มูยำหมู
ใครอ่ะ ฉัน
ของที่ร้านของที่ร้านค่ะ
เอามาเอามา
<laughs>
เต็มปากมากคราวนี้
ของที่ร้านเองอ่ะ
คุณไหวไหม
มาต่อกันที่ร้านที่สี่ฝอยทองฝอยทอง
ฝอยทองนะ
ร้านนี้เปิดมานานกว่า55 ปีแล้วนะคะแล้วก็
อืม
เริ่มต้นทำฝอยทองทองหยอดทองหยิบแม่ขนุน
อืม
ขนมมงคลทั้งนั้นเลย
อืม
อ่ะลองชิมก่อนได้
เต็มปากเลย
น่าชิมมาก
อ่ะชิมเลยชิมก่อนเลย
มันมาก นี่ของโปรดนางเลยเนี่ยฝอยทอง
ค่ะบ้านฝอยทองบ้านฝอยทอง
เอาอ้ำ อร่อยไหม
อืมเป็นแบบหวานน้อย
เฮ้
โอ้
ย
ลูกชอบไหมลูกชอบไหมลูกชอบไหมลูกชอบน้องอย่างนี้เนาะ
ดิ้นเลยไหม
เออดิ้นเลยไหมดิ้นเลยไหม
ดิ้นเลยไหม
แต่จะบอกว่าที่เนี่ยคือเขาว่าทำ คือเอาเมนูที่มันเป็นสมัยก่อนมาทำปรับใช้กับคนรุ่นใหม่ให้มากขึ้นนะคะแล้วก็มี
เขียวด้วยอ่ะ
อืม
เมนูที่แบบหลากหลายทานง่ายทุกเมนูเนี่ยคือไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยส่งตรงจากฟาร์มแล้วก็สวนคือการันตีคุณภาพแน่นอนนะคะนอกจากนั้น
อืม
อืม
ในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์เนี่ยทางร้านเขาจะขายในราคาพิเศษสุดๆเรียกว่าถูกกว่าซื้อที่งานอื่นหรือซื้อที่ร้าน 20-30% คุณ
โอ
อุ้ย
โอ
โอ้โห
้
สุดคุ้ม
้
ยังไงล่ะยังไงล่ะคือ
โห ไม่ธรรมดา
ไปซื้อในงานได้ราคาดีกว่า
โอ
ใช่
้
กินต่อ
โอ้ยเห็นว่า
ยังไงคะ
เป็นไงฮะรสชาติอ๋อคุณยังอยู่ตรงนั้นอยู่เนาะ
ยังอยู่ยังอยู่
ไม่กินเรื่องอร่อยมากฝอยทองอร่อยมาก
ดิฉันอยากชิม
อร่อยมากค่ะ
อืม
อันไหนดีคะลอง
ในส่วนของ
นี่ไง
จ่า
ดูค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มงกุฎและอะไรต่างๆมีเวลาไหมคะ
เอาเลย
มีเวลาให้เราได้ชิมขออนุญาตนะคะ
ให้ได้ชิมสักนิดไหมคะ
อืม
นี่มาละหนึ่งกระทง
โอ้ยแล้วราคาดีขนาดนี้คุณผู้ชม
หนึ่งกระทง
พลาดไม่ได้เด็ดขาด
ฮะ
ค่ะ
เป็นไงคะคุณสอย
หอมไข่อะแล้วเป็นหวานน้อยจริง
อืมหวานน้อย
เป็นแบบหอมไข่
หวานนั้นคือดีไม่ค่อยรู้สึกผิด
มัน ใช่จะกินได้เรื่อยๆมาต่อที่ร้านที่5กันบ้างค่ะคือร้าน
อืม
ค่ะ
ตุ๊บตับสุพรรณนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านขนมโบราณที่หาทานยากแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็เปิดมานานกว่า 20 ปีเลยทีเดียวเห็นชื่อร้านแบบนี้นะคะรู้เลยว่าเขาเด่นเรื่องขนมตุ๊บตับนะคะคุณ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีถั่วตัดงาตัด
อืม
โออ่อน
อืม
แม่งถึง
กรอบ
และขนมเปี๊ยะโออ่อนคือไหนนะคะ
นี่โหอ่อนค่ะ
นี่โอ้อ่อนโอ้อ่อนโอ้อ่อน
อ๋อ
โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะ
อืม
รู้เลยว่าเป็นคนไทย
อร่อยมากเลยอ่ะ
รู้เลยว่าเป็นคนโบราณ
คนโบราณ อ่ะสำหรับใครที่มางานนี้มีโปรโมชั่นเช่นกันนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ก็คือซื้อ 5 แถม 1 ไปเลย
โอ้
อ่ะ
5 1 2 3 4 5แถม 1ไปเลย
แล้วก็แถมหนึ่งอ่ะยังไม่หมดเพราะว่ายังเห็นไหมคะอัน
อ๋อ
เนี่ย
นี้คะของใครคะ
มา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 
อันนี้ของใครคะ
ของผมเองครับของผมครับ
เข้าแท่นค่ะคุณพี่
นี่ผมเอง
มา
ไปคุณคะ
อ๋อโออ่อนนะฮะ
ของผมเองครับ
คุณ
บอก
ให้พี่เขาให้พี่ค่ะ
อ๋อไปทางนู้นแล้วโอเคคุณพี่ไปเลยค่ะ
คุณบอกเลขบูธก่อนค่ะเลขบูธ
เลขบูธ
ยังไงเลขบูธคุณขายบูธไหน
ผม
73 ค่ะ
โอ้ 73ครับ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 ผมก็ไม่รู้เลขบูธฮะ
<laughs> อ่ะยังไงอันนี้คืออะไรพี่วินพี่ตู่ขา
อันนี้เป็นน้ำพริกแคบหมูของเรานะของฟาสต์ฟู้ดเราหยุดไปประมาณ3
อ่า
ปีกว่า
อืม
ตอนนี้กลับมาแล้วฮะ
ค่ะ
รับรองเลยว่ากรอบสำนัน
กลับมาครั้งแรกที่งานนี้เลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอ
อ๋อ
test นิดนึงดูความกรอบดูความกรอบ
โอ้ยตาย
ดึงจากเมียดึงจากมือเมียไปเลยครับ
บอกได้นะคะบอกได้
เอาที่รักชิม อยากจะบอกว่าของเราแห้งกรอบจริงอ่ะ
ไม่ต้องให้ลูกแก้วกับจอยชิมสิ
ใช
ชิม
เพราะว่าเรา
่
ชิมว่าเมื่อกี้ชิมไปแล้ว
กินบ่อยแล้ว
ลองก่อน
แล้วก็ขอขโมยกลับบ้านไปแล้ว
คุณจอยไม่ได้แค่ชิมค่ะคุณจอยเอาทั้งถุงกลับบ้านค่ะ
คุณจอยแท็บ คุณจอยแท็บ
ได้ยินความกรอบนะคะ
กินกับไข่เจียว
อืม
กิน
มีคลุก
คลุกข้าวหมี่คลุก
อืม
รสชาติแบบเผ็ด
ASMR
<laughs>
อร่อยมาก
ดี
อร่อยแน่นอนอยากให้ทุกคนมา
ฝากด้วยนะฮะ
ดีมาก
ลองนะคะบูธ 73ค่ะ
ครับ
อื
แล้วบอกเลยทุกร้านที่มาในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์เราคัดมาแล้วครับเด็ดทุกร้านจริงๆ
ม
ใช
ไม่ใช่แค่5-6ร้านนี้นะฮะทุกร้านที่มาเราเลือกบอกเลยว่ามาเดินงานเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
่ ค่ะ
รับรองเลยว่า
แล้วแต่ละวัน
ได้เข็นรถเข็นแน่นอนอ่ะ
จริงต้องเอารถเข็นแบบคันใหญ่ไปด้วยนะ
อ๋อใช่
ใช่ฮะ
ใช่ต้องมาเก็บให้ครบในหลายๆวันเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ในแต่ละวันก็ยังมีพิธีกรนักชิมแล้วก็พิธีกรจากรายการต่างๆมาด้วยใช่ไหมคะพี่วินคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
มีทั้งผู้หญิงยกกำลังแจ๋วนะฮะแล้วก็มีทั้ง
ค่ะ
อืม
แซ่บพาซ่ามาแล้วก็มีเราสองคนครับจากมาวินฟินเฟอร์ครับมาลุยกันก็คือแจ๋วแซ่บเฟอร์นั่นเอง
อ่า
แล้วก็มีนักแสดงช่อง3ด้วย
อ่
ใช่ครับ
ค่ะที่จะไปร่วมงานทุกวันเลย
า
ถูกต้องครับ
ใช่จะหมุนเวียนกันมานะคะ
อ่ะสุดท้ายให้พี่วินกับพี่ตู่ฝากเชิญชวนมาร่วมงานครั้งนี้หน่อยโอ้โหแค่เราชิมแค่6ร้านยังอร่อยขนาดนี้แล้วในงานมีเป็นร้อย
ครับ
มีเป็นร้อยล้านนะคะก็ฝากแจ๋วแซ่บเฟอร์ด้วยนะคะวันที่5ถึงวันที่11มีนาคมนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
ครับ ครับมากันเยอะๆนะฮะรับรองเลยว่าของติดไม้ติดมือแล้วก็โปรโมชั่นดีๆเพียบตลอดทั้งงานแน่นอนครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ตู่
ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ต้องขอบคุณไหมคะเดี๋ยว
พี่วินด้วยนะคะ
ยังไม่ต้องก็ได้ค่ะ
คุณก็กลับมาเป็นพิธีกรอีก
ขอบคุณภรรยาผมก่อนครับขอบคุณมากครับขอบคุณภรรยามากครับ
โอ้ วันนี้กำลังใจแน่นสต
น่ารัก จูริ
โอ้โ
ทำงานแบบ
ง
ห
ขยันขันแข็ง
ๆใช่
มือนี่เย็นเฉียบไปหมดเลยตอนนี้
เลยทีเดียว
อยู่ก็มือเย็น
อ่ะ ห้ามพลาดเด็ด
ค่ะ
ครับ
ขาดเลยนะคะกับงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ค่ะย้ำอีกทีพรุ่งนี้วันแรกนะคะแล้วก็ยาวไปถึงวันที่ 11 มีนาคมเลยค่ะที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 Central Westgate นะคะไปงานเดียวรับรองว่าได้อิ่มอร่อยแบบ
แน่นอน
แน่นอน
จุใจอย่างแน่นอน
ของคาวของหวานครบ
แน่นอน
แน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกับช่วงไทยนิยมพักแรมค่ะ
เดแฮร์แชมพู PT อลูแม็กซ์ก๊าซหุงต้มถังอลูมิเนียม
นอนแพริมแม่น้ำแควน้อยกาญจนบุรีที่วังนกแก้วพาร์ควิวรีสอร์ท ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เป็นรีสอร์ทยอดฮิตริมแม่น้ำแควน้อยอีกที่หนึ่งเลยที่หลายคนเนี่ยอยากมาพักเพราะว่าราคาไม่แพงแถมไวบ์ดีมากนี่บรรยากาศร่มรื่นล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันเหมาะกับการพาเพื่อนพาครอบครัวมาชิลมา refresh ร่างกายชาร์จแบตให้เต็มที่กับที่นี่เลยครับวังนกแก้วพาร์ควิวรีสอร์ท ทุกๆคนนะครับใครที่แบบเคยมาเที่ยวไทรโยคนะผมว่าแน่นอนเลยต้องรู้จักที่นี่วังนกแก้ววังนกแก้วเนี่ยครับเปิดมากี่ปีแล้วพี่เมย์
ใช่ค่ะ เปิดมาโดยรวมมากกว่า 20 ปีแล้วค่ะ เริ่มต้นจากห้องพักแพ12 ห้อง
ครับ
ก็คือเป็นเริ่มต้นจุดเล็กๆนะตอนนี้เราก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ จนปัจจุบันก็มีห้องพัก100กว่าห้องสามารถรองรับลูกค้าได้มากกว่า 300 ท่าน แล้วก็โซนที่พักเนี่ยค่ะเราก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ก็จะมีเป็นห้องพักโซน private สำหรับลูกค้าส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบรองรับกลุ่มสัมมนาได้ด้วยค่ะ
แสดงว่าเมื่อก่อนอ่ะแบบอาจจะเน้นจำนวนห้องมากกว่าเดิมใช่ไหมอาจจะเน้นจำนวนห้องมากกว่าแต่ว่าตอนนี้คือมีการปรับเปลี่ยนให้
ใช่
เข้ากับยุคเข้ากับสมัย
ใช่
คือลูกค้าสมัยเนี้ยคือชอบแบบชอบถ่ายรูปเล่นชอบความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเราก็เลยปรับให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
ค่ะ อา ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังสามารถรับลูกค้าได้300ท่านเหมือนเดิม
ใช่ก็ยังมีห้องพักทั้งโซนแพที่เป็น private เป็นแบบส่วนตัวเป็นหลังเดี่ยวแล้วก็มีห้องพักโซนด้านบนที่เป็นตัวอาคารก็สามารถรองรับลูกค้ากลุ่มสัมมนาได้เหมือนกันค่ะ
อืม แล้วกิจกรรมล่ะครับพี่เมย์กิจกรรมที่นี่
กิจกรรมที่นี่ก็คือจะมีกิจกรรมล่องแพกระโดดน้ำลอยคอจะเป็นช่วงเย็นค่ะ
บรรยากาศกำลังดีนะแบบ
ใช่
ล่องแพไปดูพระอาทิตย์ตกงี้ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่อะครับกลุ่มลูกค้าที่มาพักที่วังนกแก้วเนี่ยเป็นประมาณไหนครับ
ก็จะมีทั้งแบบครอบครัวมีทั้งแบบคู่รักแล้วก็จะมีทั้งกลุ่มสัมมนาเลยค่ะแบบบริษัทอะไรเงี้ยก็สามารถรองรับได้ทั้งหมดค่ะก็มีเข้ามาเรื่อยๆเลย
ก็จะมีห้องสัมมนาด้วยใช่ไหมครับที่นี่โอ้ครบจบในที่เดียวเลย
ใช่ค่ะ ใช่
พี่เมย์ว่าลูกค้าที่มาพักที่วังนกแก้วเนี่ยครับจะได้อะไรกลับไปบ้าง
ค่ะ ที่นี่เราค่อนข้างเน้นการบริการแล้วก็ที่พักที่ยังคงความธรรมชาติอยู่ก็คือต้นไม้ล้อมรอบเลยแน่นอนว่ามาพักที่เนี่ยได้ความสะดวกสบายด้วยแล้วก็ได้เสพธรรมชาติอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าได้ใกล้ชิดธรรมชาติ
ใช่
ได้พักผ่อนได้สูดโอโซนเต็มที่แน่นอนกับวังนกแก้วใช่ไหม
ใช่เต็มที่แน่นอนค่ะใช่ค่ะ
สวยมากน่าไปม
ใช่ครับ
ใช
ากข่อบคุณน้องแชมป์ชนาทิพย์ด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ และสำหรับใครที่อยากดูแบบเต็มๆแบบ full episode เลยนะคะ
อืม
ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ที่ไทยนิยมพักแรมนะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมรับของรางวัลได้ที่แฟนเพจไทยนิยมทีวีแล้วก็ YouTube ของ Search Group Official ได้เลยค่ะ
ครับ
ส่วนเย็นนี้ไม่อยากให้พลาดรายการตุ้มโฮมค่ะ เพราะพี่กิติและคุณหมอแพรนะคะ จะพาออกนอกสตูไปที่นา 3D ค่ะ และพิเศษสุดๆ เพราะจะมีอินฟลูชื่อดังค่ะ เชฟกระทะห้างนี่
อืม
มาทำอาหารให้กินถึงที่เลย พร้อมเปิดใจพูดคุยนะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จในฐานะอินฟลูชื่อดังแบบนี้ ผ่านอะไรมาบ้าง ติดตามได้ในรายการตุ้มโฮมค่ะ เวลา 17:30 น.วันนี้ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
และพรุ่งนี้นะฮะแจ๋วแซ่บเฟอร์วันแรกนะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งบอกเลยว่าฟินจัดๆแน่นอนไปกันเยอะๆนะฮะ
ค่ะ
และวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์นะฮะผลิตภัณฑ์รัชชาวิสีแอดวานซ์พีเซรั่มชุดพิธีกรจากจัสปาวโซลิ19นะครับเรา3คนและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ